ทายสิว่าบนเวทีคอนเสิร์ต หกสองสิบสาม Dance Fever ที่ผ่านมาเนี่ยพลพรรคนักร้องนักเต้นเท้าไฟเกือบ ยี่สิบ ชีวิตนั้น ใครกันนะเหนื่อยที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาเฉลยค่ะ ไม่ใช่ป๋าเจเจตริน คุณแม่ตินา เจแคททาทา หรือว่ายาย่าหญิงหรอกนะคะ แต่เป็น เป็น เป็นดีเจเอกกี้แห่งวง ยู เอช ที ต่างหากค่ะ
นี่จะบอกว่าตอนนี้กัปตันจะเป็นแอร์แล้วพูดอะไรไม่ค่อยออกเพราะว่าคอแห้งมากเลยหิวน้ำมากเลยมีผู้ชายเจ้าน้ำมาให้ไหมคะมีผู้ชายเจ้าน้ำมาให้ไหมคะ หิวน้ำมากเลยคอแห้งมากเลยคอนเสิร์ตเริ่มต้นนะ
กระหายผู้ชายกระหายผู้ชาย
ร้องแค่ไม่กี่เพลงหิวน้ำซะและตกลงคุณพี่เอกกี้หิวน้ำจริง หรือว่าแค่ต้องการอ้อนผู้ชายกันแน่คะ